สวัสดีค่ะ วันนี้ My Sweet Home Episode 2 เราจะมานำเสนอในเรื่องของผัก Hydroponic ผัก Hydroponic ของที่ My Sweet Home เราจะปลูกหลังบ้าน เข้มงวดไม่ใช้สารฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้น เราจะได้ผักกรอบสด อร่อย ไร้มลพิษ นุ่มกรอบกลิ่นขอ สาวงามใบนุ่มกลิ่นโอ๊ก Red Oak สาวสวยกระโปรงแดง Butterhead กุหลาบงาม นุ่มหล่อใบกรอบสปาต้า มาดเข้มเชอร์กี สาวน้อยกระโปรงหยิกฟิลเล่ ผักทั้งหมดสามารถนำมาจัดรวมเป็นกระเช้างามๆเพื่อสุขภาพ ส่งต่อให้กับคนที่คุณรัก การทานผักทำให้เป็นการเพิ่มเส้นใย เวลาทานอาหารทำให้ระบายได้ง่าย ยิ่งไปกว่านั้นลำไส้สะอาด ผิวพรรณสดใส สามารถควบคุมน้ำหนัก ช่วยทำให้เกิดสุขภาพที่ดี เรามาทานผักกันนะคะ